สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงสองตัวล่างนะครับ เลขล่าง งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากที่เลขบน นะครับได้ข้อสรุปไปแล้วนะครับสรุปไปแล้วนะครับเลขบนนะครับ ถ้าท่านอยากดูก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับเป็นสรุปบนนะครับ ก็ว่าไปข้างล่างเลยนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ ได้ลงไปแล้วล่ะคลิปนี้นะครับคลิปแรกคลิปคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับก็คือครบครบสองตัวล่างสูตรนี้นะครับสูตรนี้แหละนะที่ลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาทบทวนให้แล้วก็มาพิมพ์ให้สวยๆนะครับให้อ่านง่ายนะครับตัวก่อนเป็นลายมือนะครับ สูตรก็จะใช้ร้อยบนนะครับหน่วยบนบวกเจ็ดนะครับร้อยบนหน่วยบนบวกเจ็ดนะครับ สูตรนี้ก็ นำมาลงให้เป็นครั้งแรกนะครับนำมาลงให้เป็นครั้งแรกนะครับจะเป็นอย่างไรจะไปต่อไหมนะครับตามสถิติเขานะครับตามสถิติเขาก็ เคยมีหลุดนะครับหลุดล่างนะครับแต่ว่าก็ไปบนนะครับหลุดล่างอยู่นะครับ อย่างงวดนี้นะครับงวดที่นำมาให้ดูครั้งแรกนี้ก็ งวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับก็คำนวณได้ มันออก มันออกหนึ่งสี่นะครับออกเก้าหนึ่งนี่คำนวณได้เก้าหนึ่งอยู่นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เอาร้อยบนคือเก้าบวกศูนย์บวกเจ็ดก็เป็นสิบหกนะครับ ก็ไล่ไปเลยหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกหก เจ็ดตัวนะครับตัวเดียวเจ็ดตัวนะครับ ก็ตามที่ไฮไลท์ไว้เลยนะครับตามที่ไฮไลท์ไว้เลยนะครับตัวนี้ ย้ำไฮไลท์มันสีแดงนะครับอ่าตัวนี้ที่มันออกเข้านะครับเข้า ที่มันเข้ามานะครับ ไอ้ที่แดงๆนี่ไม่ไม่หลุดไปนะครับตัวนี้หลุดไปไม่มานะครับมีหลุดงวดหนึ่งงวดที่ออกแปดเก้านะครับแปดเก้าออกแปดห้าแล้วมาแปดเก้าต่อก็ หลุดไปพอหลุดแล้วก็เดินมาต่อนะครับหกหนึ่งเข้านะครับหกหนึ่งเข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่เข้า สี่สามนี่ได้นะครับแล้วก็เจ็ดเก้าเข้าเจ็ดแปดนี่เข้า ล่าสุดเก้าศูนย์นี่เข้านะครับ ก็ครบสองตัวล่างนะครับครบสองตัวล่าง วันที่สิบหกนะครับได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ นะครับสูตรนี้ลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับลงไปแล้วนะครับบอกว่าลงไปแล้วที่ไม่ อธิบายไม่คำนวณให้มากไม่คำนวณให้ดูก็ให้ดูเองเลยนะครับให้ดูเองเลย ก็จะขีดให้เฉพาะงวดงวดนี้นะครับงวดนี้ งวดนี้ก็คือ ใช้ร้อยนะครับใช้ร้อยบนนะครับนี่ร้อยบนสี่หน่วยบนคือหนึ่งนะครับแล้วก็บวกเจ็ดคงที่ ตัวนี้เป็นตัวคงที่นะครับตัวนี้เป็นตัวคงที่นะครับเป็นตัวคงที่ ตัวนี้นะครับ เจ็ดนี่เป็นเลขคงที่ ตัวบวกเพิ่มนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เอาบวกเพิ่มเพิ่มจาก ร้อยบน หน่วยบนนะครับ อันนี้ก็ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคืองวดนี้นะครับงวดนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคืองวดนี้งวดแรกที่นำมาเสนอให้ผู้ชมจะเป็นอย่างไรจะเข้าหรือไม่ถ้ามันเดินต่อนะครับถ้ามันเดินต่อก็จะมีสูตรมา ให้ในวันนี้นะครับคงจะคลิปล่างนะครับสองตัวล่างนี่คลิปเดียวน่าจะเอาจบเลยนะครับเอาจบเลยนะครับ ครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาสาระที่จะนำเสนอนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ ครบตัวครบว่าไปแล้วนะครับตัวครบได้เลขครบแล้วนะครับทีนี้จะจับสิบหน่วยบนสิบ สิบหน่วยว่างยังไงถ้าประกบคู่กันนะครับ เจ็ดตัวก็เยอะนะครับเยอะนะครับก็สี่สิบกว่าตัวถ้าจะประกบหมดแล้วนะครับก็ ก็จะเอาสูตรนี้มาให้นะครับมาเพื่อจะ ว่าจะวางกันยังไงนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเอาหลักหน่วยล่างมาให้นะครับมาวาง สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้ามานะครับหลักหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาก็เข้ามานะครับ อ่าสิบล่างหน่วยล่างบวกสองนะครับเอา เอาสิบล่างหน่วยล่างนะครับสิบล่างหน่วยล่าง บวกกับสองคงที่นะครับมีเลขคงที่นะครับเอาง่ายๆนะครับสิบล่างหน่วยล่าง สิบล่างหน่วยล่างบวกสองนะครับ อันนี้ก็ได้อะไรนะครับ ได้สี่นะครับหน่วยล่างนะครับได้สี่มีหนึ่งแถมด้วยนะครับมีสิบหน่วยอยู่นี่แหละนะครับ ออกออกหนึ่งสี่ต่อมา ออกเก้าหนึ่งมีหนึ่งมีเก้านะครับมีเก้าด้วยมีเก้ามีหนึ่งนะครับต่อมาออก แปดห้านะครับมีห้ามีแปดด้วยนะครับจะเป็นครบล่างอีกสูตรไหมนะครับ ต่อมาแปดเก้านะครับก็ ต่อมาได้อะไรหกหนึ่งนะครับมีหนึ่งนะครับไม่มีหกนะครับไม่มีหกต่อมาได้ศูนย์เก้ามีเก้าไม่มีศูนย์ ต่อมาได้สี่สามมีสี่สามสามสี่นะครับมีทั้งสองนะครับ ต่อมาได้เจ็ดเก้า มีเก้านะครับ ต่อมาเจ็ดแปดนะครับ มีแปด เก้าศูนย์นะครับมีศูนย์นะครับ วันที่สิบหกเมษายนนะครับเอาสิบล่างหน่วยล่างเก้าศูนย์นะครับบวกสองคงที่ก็ได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะการเดินแต้มนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง อ่า บวกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวเดียวบวกสองเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับอันนี้คือ อ่าสูตรหลักหน่วยล่างเอาตัวนี้มาจับนะครับเอาตัวนี้มาจับจับกับอะไรครับ ก็จับกับ นี่ จับกับอันนี้เป็นหน่วยนะครับวางเป็นหน่วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็วางเป็นสิบทั้งหมดเลยผมจะวางเป็นสิบทั้งหมดเลย เอา ตัวหนึ่งนี้หนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีในครบล่าง ตัดออกนะครับตัดออก ก็เอาหน่วยเฉพาะสาม สี่ ห้า เจ็ดเป็นหลักหน่วยนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ดเอาเหลือสี่ตัวนะครับหนึ่งนี้มันไม่ชนไม่ชนครบล่าง เราจะไม่เอานะครับตัดออกไป นะครับ ในสูตรนี้นะครับ พอ จับประกบแล้วนะครับอ่าจนตัดออกนะครับนี่เราไม่เอาเราจะเป็นเลขเอาเป็นดับก็แล้วกันนะครับ หลักหน่วยล่างมันมีอยู่แต่ว่าพอมาดูครบล่างมันไม่มีหนึ่งนะครับ ก็จะจับประกบคู่ให้ท่านผู้ชมนะครับ ประกบคู่เลยให้เลยนะครับประกบคู่มาแล้วนะครับ เป็นชุดเรามาเลขท้ายสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะยี่สิบแปดชุดเต็มนะครับก็เอา สิบจากครบสองตัวล่างมาเป็นหลักสิบเลยนะครับหลักหน่วย ตัวไหนหนึ่งไม่มีเราไม่เอามามาเอาสาม สี่ ห้า เจ็ดมาเป็นหน่วยล่างนะครับ ก็ ชุดที่โดนขีดนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับผมขีดผมตัดเฉยๆนะครับท่านไม่ต้องไปตัดนะครับก็เป็นชุดเต็มก็ยี่สิบแปดชุดนี้เลยนะครับสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด นะครับเป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มเลยนะครับยี่สิบแปดชุดนะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะนะครับก็เยอะแต่ถ้ามันเข้ามันก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดตรงนะครับตรงด้วยนะครับไม่ต้องกลับนะครับล่างเต็มไม่ต้องกลับถ้ากลับก็ถือว่าผิดนั่นแหละนะครับสูตรผิดนะครับเพราะว่าจับ มาสิบหน่วยวางเรียบร้อยแล้วนะครับวางสิบวางหน่วยเรียบร้อยแล้วถ้า คิดว่ามั่นใจในสูตรนี้ก็ จัดสูตรนี้ได้เลยนะครับที่ตัด ที่ตัดแบบนี้ที่เอาสีน้ำเงินเอาสีดำตัดนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือ ผมเอาสูตรเด่นบนเด่นล่างคู่คี่นะครับเด่นล่างคู่นี้สูตรนี้มาตัดนะครับ เด่นล่างคู่คี่สูตรนี้มาตัดนะครับ สูตรร้อยบนเป็นตัวเดินนะครับซึ่งสถิติของเขามาก็เดินนะมาพอสมควรนะครับ ร้อยสี่ร้อยเป็นสี่บริคู่มันก็มีคู่หนึ่งตัวมีอันนี้คี่มีคี่หนึ่งตัว อันนี้คี่ก็คี่หนึ่งตัวอย่างน้อยนะครับคู่ก็คู่หนึ่งตัวอย่างน้อยเข้ามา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 นะครับ เจ็ด เก้านี่ก็เข้ามาสองตัวนะครับมีแปดนะครับ และล่าสุด ล่าสุดนะครับ ก็มีนะครับก็มีศูนย์นะครับก็มีศูนย์ และงวดจะถึงนี้ก็คือเป็นเลขคู่สี่หกแปดศูนย์สองนะครับเลขคู่นะครับสี่หกแปดศูนย์สองเพราะหลักร้อยคือสี่สี่แปดศูนย์นะครับฉะนั้นเลขคี่คี่คี่ถ้าจับคี่คี่มาผมตัดหมดเลยเพราะว่าเอาสูตรนี้มาตัดนะครับสามห้านี่ตัดออกสามอ่า สามสามสามห้าสามเจ็ดแต่ตัดออกห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดนี่ตัดออกเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนี่ตัดออก นะครับ ก็เหลือน้อยลงนะครับถ้าถ้าเชื่อสูตรนี้ถ้าคิดว่าสูตรนี้มันจะเข้าต่อก็ตัดได้เลยนะครับถ้าไม่ถ้าคิดว่ามันจะหลุด ก็อาจจะกันไปด้วยก็ได้ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้ก็เหลือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเหลือสิบเก้าชุด ตัดออกไปได้ หก เก้าชุดนะครับ ก็ กำลังดีนะครับไม่ถือว่าเยอะแล้วไม่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีตัวขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้นี่คืออะไรที่ขีดเส้นแดงไว้ ตัวนี้ก็คือสูตรที่เข้าแต้มนะครับสูตรที่เข้าแต้ม สูตรที่เข้าแต้มสองตัวล่างนะครับ สูตรแต้มล่างผมนะครับสูตรแต้มล่างสูตรนี้นะครับ ในงวดก่อน เก้าศูนย์นี่มันหลุดมานะครับมันมีเก้ามีแต่ศูนย์นะครับหลุดมานะครับจะจะเดินต่อไหมนะครับ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองนะครับเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองเอามาตัด ก็เป็นสีแดงนะครับเอามาตัดก็เป็นสีแดงให้ นะครับ อันนี้คือที่ขีดเส้นใต้ก็จะเหลือกี่ชุดทีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองเหลือสิบสองชุดนะครับเหลือสิบสองชุด อันนี้คือ สองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่าง มีอีก มีอีก แต้มล่างอีกถ้าท่านมีสูตรอื่นมาตัดมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับ ที่ผมก็คงจะไม่ ตัดลดลงให้มันน้อยนะครับแต่ว่า จะเลือกให้แต้มล่างที่ติด แต้มสอง แต้มสามนะครับ เด่นแต้มผมคือแต้มสองกับแต้มสามนะครับที่มีติดสองติดสามติดสองแต้มติดสามแต้มนะครับนี่แปดห้า แปดสี่นี่สองแต้ม แปดห้านี่สามแต้ม หกเจ็ดนี่สามแต้ม นะครับแต้มที่เข้า แต้มที่เข้าเด่นๆนะครับชุดนี้นะครับ สองตัวล่างในชุดนี้นะครับก็จะให้เน้นที่ สามชุดนี้ นะครับ ให้เน้นที่สามชุดนี้นะครับใน ล่างนะครับในล่าง ถ้าเอาตัวที่สี่ หรือติดหกนี่แหละนะครับติดหกนะครับเขามาเขามาเด่นเลข เลขดังมาหลักหกนะครับล่างนี่มาหกก็ก็เลือกหกเลยหก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดนะครับก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับเพราะว่า เด่นเข้ามาหลักสิบนะครับคือหกนะครับเลขดังมาหก นะครับอันนี้เป็น ชุดสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็คลิปเดียวจบได้เลยนะครับก็คงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้คำนวณเยอะนะครับก็คำนวณอยู่นะครับก็ ลงไป นะครับมีครบสองตัวล่างมีหน่วยล่างให้ก็เหลือเฟือนะครับได้แล้วนะครับสองตัวล่างก็ คงเอาประมาณนี้นะครับก็ลองไปตัดดูนะครับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลอตเตอรี่นะครับ บอกว่าวิธีซื้อลอตเตอรี่อยากให้ถูกลอตเตอรี่ก็ ให้เลือกสองตัวล่างนี่แหละนะครับอย่าไปคิดว่าเราจะเอารางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าคิดว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งเมื่อไรนะครับโอกาสยากมากนะครับโอกาสยากมากเลขหกตัวนะครับ ซื้อสองตัวให้มันถูกก่อนโอกาสถูกมากที่สุดคือสองตัวนี้แหละสองตัวล่างนี่แหละนะครับ ก็ตัวเด่นนะครับแปด สี่ แปด ห้านะครับหก เจ็ดนะครับสามตัวนะครับตัวเด่นสุดนะครับ ถ้าตามกระแสเลขดังนะครับก็คงจะเป็นหกนะครับหก สาม หก สี่ หก ห้า นะครับหก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดนะครับหก สามนี่เข้าแต้มอยู่นะครับหก หก สี่ก็เข้าแต้มอยู่หก ห้าไม่เข้านะครับหก ห้าแต้มหนึ่งไม่มีนะครับแต้มหนึ่งไม่มีแต่ว่าแต้มก็โอกาสหลุดได้เพราะงวดก่อนมันหลุดมาแล้วนะครับก็มีโอกาสหลุดได้เหมือนกันก็ระวังไว้นะครับระวังตัวแดงๆไว้นะครับแต่ว่า ตัวนี้มันไม่หลุดนานแล้วนะครับเลขคู่เลขคี่นะครับสูตรคู่คี่นี่มันเดินมายาวๆท่านก็ไปทบทวนดูได้นะครับว่าถ้าหลักร้อยเป็นคู่ มันต้องมีเลขคู่ของเลขล่าง สองตัวล่างนี้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือหลักการตัวนั้นนะครับหลักการของตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นมาจับ ตัวนี้เป็นคี่ทั้งหมดแล้วก็ตัดออกเลยเพราะมันมีเลขคู่ปนอยู่นะครับถ้ามีเลขคู่หนึ่งตัวก็เลขสี่อย่างนี้ได้ เลขสี่นี้ได้นะครับเลขหกนี้ได้ปนอยู่เลขแปดนี้ได้เลขสองนี้ได้ถ้าปนอยู่ก็โอเคถือว่าเราเอาชุดนั้นนะครับฉะนั้นก็สรุป สองตัวล่างให้นะครับคลิปเดียวนี้นะครับเป็นแปด สี่ แปด ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็คงจะนำมาเสนอเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ รัฐบาลไทยนะครับสองตัว ชุดรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับรัฐบาลไทยยี่สิบแปดชุดเต็มชุดนี้นะครับชุดนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ